คนที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีกับพระราชาเขาเคยทำบุญกันมาอย่างไร คนที่ในอดีตทำบุญบ้างไม่ทำบุญบ้าง เวลาทำก็ทำคราวละมากๆ แต่ถ้าขี้เกียจก็ไม่ทำเลย พอบุญที่สร้างไว้คราวละมากๆมาส่งผล ก็ทำให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในระยะหนึ่ง พอหมดบุญก็หมดวาระ ผู้มีบุญได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ในอดีตหลายภพหลายชาติ เคยเป็นผู้ตักบาตรเป็นประจำสม่ำเสมอ ท่านตักบาตรไม่มากแต่ทำอย่างสม่ำเสมอไม่ยอมขาด แล้วยังชวนคนอื่นด้วย ส่วนบุญที่ทำให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรี พบในอดีตทำบุญบ้างไม่ทำบุญบ้าง เวลาทำก็ทำคราวละมากๆแต่ถ้านึกขี้เกียจขึ้นมาก็ไม่ทำเลย พอถึงคราวบุญส่งผล บุญที่สร้างไว้คราวละมากมาย ก็ทำให้เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ระยะหนึ่ง พอหมดบุญก็หมดวาระหรือตกกระป๋องไป สำหรับพระเจ้าแผ่นดินหรือในหลวงของเราทุกพระองค์ แม้ท่านมีอำนาจในการบริหารประเทศน้อยกว่านายกรัฐมนตรี แต่ท่านทรงได้เป็นในหลวงตลอดชีวิต แต่ยังมีคนถามว่า ถ้าตักบาตรอย่างสม่ำเสมอ และเป็นตัวตั้งตัวตีชวนเพื่อนด้วย แต่น้อยกว่าที่ในหลวงทำในอดีตชาติ จะได้บุญอย่างไร ท่านตอบ ว่าจะเป็นหัวหน้าเผ่าเล็กๆแต่ได้เป็นหัวหน้าและอยู่ในตำแหน่งนั้นตลอดชีวิต แต่อย่างไรก็ดี นี่ถือว่าเป็นการตัดต่อไม่ตรงคำถามเท่านั้น การส่งผลบุญมีความซับซ้อนมากกว่านี้ เพราะแต่ละคนเกิดมาแล้วนับชาติไม่ถ้วน ทำบุญอย่างนี้ ชาตินี้จะหวังผลชาตินั้นในชาตินั้นถัดไปคงยาก ส่วนผสมของบุญบาปจะถูกส่วนเป๊ะๆจะส่งผลเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันยากจะคาดเดาได้ มาถึงคำถามที่ว่าคนเราเกิดมาไม่พิการ แต่มาพิการภายหลังเพราะสาเหตุใด คนเรานั้นต้องเข้าใจก่อน กรรมนั้นมีอยู่ด้วยกันสองอย่างคือ กรรมเก่าในอดีตเพิ่งตามมาทัน และเกิดเพราะความประมาท เป็นกรรมในปัจจุบันจึงกินเหล้าเมายาและไปขับรถ ทำให้รถคว่ำแข้งขาหักหัวแตกหรือพิการ เป็นบาปในปัจจุบันทันตาด่วน เราจะไม่โมเมผู้คุมว่าเป็นกรรมเก่าในอดีตชาติเสียทั้งหมด ถ้าเป็นโมเมมีโอกาสพลาดพลั้งได้ และคำถามที่ว่าคนที่เกิดมาเป็นเด็กปัญญาอ่อนนั้นเป็นเพราะอะไร ชาติก่อนกินเหล้ามาจนขาดสติเป็นประจำ ทำอะไรเหมือนคนปัญญาอ่อน ใครที่ยังกินเหล้าอยู่นั่นนะ ขอให้รับทราบไว้ด้วยว่าภพต่อไปจะเป็นเหตุให้เกิดเป็นคนปัญญาอ่อน เพราะฝึกตัวเองให้ปัญญาอ่อนเสียตั้งแต่ชาตินี้ ไม่เชื่อก็ดูเอาเอง พวกที่กินเหล้าเมายาสำเป ปัญญาอ่อนไหม เพราะขาดสติสัมปชัญญะทำอะไรโดยไม่คิด ไม่ได้ใช้ปัญญาสุราพาไปไม่ต้องคิดเอง บ่อยข้าวก็ปัญญาอ่อน เพราะซ้อมเป็นคนปัญญาอ่อนมาหลายภพหลายชาติ พอมาถึงชาตินี้เลยปัญญาอ่อนจนนิ่ม พูดว่าเสียตั้งแต่แรกเกิดทีเดียว คนเราเกิดมาทำไมแสนจะยากจน เมื่อสมัยต้นๆชีวิตเคยผิดศีลข้อสองไว้มาก งัดแงะขโมยเงินขโมยทองของมีค่าของเพื่อนบ้าน มีชายคนหนึ่งขโมยเพราะจนจริงๆ ไม่ใช่ขโมยโดยสันดาน ความจำเป็นมันบังคับ แต่ถึงอย่างไรก็ได้ชื่อว่าคนขโมย ปัจจุบันก็ยังยากจนอยู่ การทำบุญทำทานการสร้างกุศล ตามที่เขาบอกบุญมายังทำอยู่เรื่อยๆ ถึงกระนั้นก็ตาม ชีวิตก็ยังฝืดเคือง บุญไม่ส่งผลบ้างเลยหรือ สำหรับเรื่องนี้ ถามว่าทำไมถึงยากจนนัก ขออาศัยคำตอบที่สัมมาสัมพุทธเจ้าเคยให้ไว้กับสุภมานพ บทของโตเทพยพราม ซึ่งมากราบทูลถามว่าพระพุทธเจ้าข้า ทำไมบางคนในโลกนี้เกิดมารวย เกิดมาจน พระพุทธองค์ทรงตอบ ใครทำทานมาดีคนนั้นก็รวย ใครไม่ให้ทานจะยากจน เมื่อเราให้ทาน สิ่งที่ให้ที่เป็นส่วนหยาบ มันก็คือสิ่งของเราที่เราสละไป ส่วนละเอียดคือเราฆ่าความตระหนี่ได้สำเร็จ จนสามารถสละทรัพย์สิ่งของไป ทันทีที่ฆ่าความตระหนี่สำเร็จ จนสามารถสละทรัพย์สิ่งของไปได้นั้น ทันทีที่ฆ่าความตระหนี่ในใจสำเร็จ บุญก็ก่อเกิดขึ้นในใจเดียวนั้นเลย เป็นบุญจากการให้ทาน ชนิดตัดขาดออกจากใจ บุญชนิดนี้พอเกิดขึ้นมาแล้วปั๊บ จะมีคุณสมบัติอยู่อย่างหนึ่งคือ สามารถดึงดูดทรัพย์สมบัติได้ เกิดอีกกี่ภพกี่ชาติบุญนี้จะติดตัวไป ทำให้ดึงดูดทรัพย์สมบัติมาอยู่กับเราได้โดยง่าย ส่วนคนที่ให้ทานมามากและคิดให้ทานอยู่ตลอดเวลา พอเกิดขึ้นมาลืมตาดูโลกยังไม่ทันทำอะไรเลยก็รวยแล้ว เพราะมีพ่อแม่ที่ร่ำรวย มีทรัพย์สมบัติเตรียมพร้อมไว้ให้ บางคนแต่เดิมพ่อแม่ก็ไม่รวยทันทีที่เข้ามาอยู่ในครรภ์มารดาพ่อแม่เริ่มตั้งท้อง ทั้งพ่อแม่ไม่ว่าจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็โชคดีไปหมด พอออกจากท้องแม่โตขึ้นมาหน่อย สมบัติมาพร้อมใช้ นี่เป็นผลของทานที่สร้างไว้ในอดีตชาติด้วยความตั้งใจและศรัทธาเต็มที่ อย่างไรก็ตามบางคนเมื่อเริ่มให้ทานไม่ตั้งใจ แต่เมื่อทำไปแล้วภายหลังเกิดนึกดีใจว่าเราทำดีทำดีแล้ว เพราะคนอื่นจะได้ประโยชน์อีกมากมาย พวกนี้ก็ได้บุญติดตัวไปเหมือนกันแต่เป็นบุญที่ให้ผลช้าเนื่องจากทำบุญโดยไม่ศรัทธาก่อน เพราะฉะนั้นเกิดกี่ชาติกี่ชาติ ในระยะเด็กๆถึงวัยรุ่นช่วงที่ยังไม่ถึงวัยกลางคนก็จะยากจน แต่พอเลยวัยนั้นฐานะดีขึ้นเป็นผลเนื่องมาจาก การที่ดีใจที่ได้ทำบุญ การดีใจช้า บุญก็ตามมาอย่างช้าๆ กว่าจะตามทันทีก็เมื่ออายุเข้าวัยกลางคน บางคนทำบุญทีแรกดีใจ ที่ได้โอกาสทำบุญ แต่พอทำไปแล้วกลับนึกเสียดายภายหลัง บุญจึงส่งผลมาในลักษณะที่ว่า เมื่อยังเล็กร่ำรวย เข้าวัยกลางคนก็ยังรวยเรื่อยมา แต่พอแก่อายุมากแล้ว การที่นึกเสียดายในภายหลัง ความเสียดายก็เริ่มมาตัดทอนกำลังบุญ ทำให้ยากมี ดังนั้นจึงสรุปตอบว่าการที่เราจนก็เพราะการให้ทานของเราพบในอดีตมันย่อน เพราะฉะนั้น ในภพชาตินี้ก็พยายามทำทานให้เต็มที่เต็มกำลังของเรา อย่าไปนึกตระหนี่ หรือนึกเสียดายทานที่ให้ไปแล้ว ที่แน่ๆคือเวระ อทินนา การลักขโมยอย่าไปก่อขึ้นอีก และอีกอย่างอย่าไปตัดลาภใคร ใครเขาจะทำบุญก็อย่าไปขัดอย่าไปค้านเขา ตรงกันข้ามเห็นใครเขาตักบาตรทำบุญ ควรรีบสนับสนุนให้กำลังใจเขา รีบไปกล่าวอนุโมทนาให้เขาปลื้มใจให้มากที่สุด ที่ถามว่าทำบุญแล้วทำไมบุญไม่ส่งผลบ้าง ขอตอบว่าส่งผลแน่แต่อาจจะช้า เหมือนที่เรามัวชักช้าในการทำบุญแต่ละครั้งนั่นเอง